สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับตัวอย่างข้อสอบ ONET ปี 63 นะคะ Language Use and Reading Comprehensions การใช้ภาษาและก็การทำความเข้าใจในภาษานะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 1 กันก่อน Which of the following is correct? คำว่า correct หมายถึงถูกต้องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมี choice ให้ทุกคนได้ดูนะคะ เช่น cutting grass cutting หมายถึงตัดนะ grass หมายถึงหญ้า รูปนี้มันใช่การตัดหญ้าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 2 กัน ข้อที่ 2 ก็คือ a child is picking up leaves. Picking up หมายถึงการหยิบหรือจับ ส่วน leaves หมายถึงใบไม้ที่มีหลายใบ นักเรียนคิดว่าดูรูปภาพแล้วมันใช่หรือเปล่าคะลองพิจารณาไปกับคุณครูนะ ต่อไปนะคะทุกคนไปดูข้อที่ 3 A boy is pouring water into the jars. คำว่า pouring หมายถึงการเทนั่นเองนะคะ ส่วน waters หมายถึงน้ำเนาะ และก็ into หมายถึงลงในนะคะ และก็อีกหนึ่งคำก็คือคำว่า jar หมายถึงเหยือก ใช่หรือเปล่าเด็กคนนี้กำลังเทน้ำลงไปในเหยือก ใช่หรือไม่นะคะ ช่วยวิเคราะห์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดู ตรงสไลด์นี้ก็จะนานนิดนึงนะคะ ทุกคนเผื่อให้ทุกคนได้เขียนคำศัพท์ด้วยเนาะ นานเกินไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ A boy is putting rubbish in the bins นะคะ ความหมายก็คือ putting หมายถึงวางนะคะ ส่วน rubbish หมายถึงขยะ และ in หมายถึงลงในนะคะ ส่วนคำว่า bin หมายถึง ถังขยะนั่นเองนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังที่จะวางขยะลงไปในถัง ช่วยคุณครูวิเคราะห์นะคะว่าคำตอบใดควรจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องและก็สอดคล้องกับรูปภาพมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูว่าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคือข้อไหนนะคะ เดี๋ยวทวนกันก่อนเนาะ 1. A child is cutting grass. ต่อไปนะคะ ข้อ 2 ข้อ 2 คืออะไรเอ่ย ข้อ 2 ออกเสียงว่ายังไงคะนักเรียน ข้อ 2 ก็คือ A child is picking up leaves. เด็กผู้ชายกำลังหยิบใบไม้ขึ้นมา ใช่เหรอคะ สิ่งที่อยู่ในมือเขาคือใบไม้เหรอ อ่ะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ข้อที่ 3 กันนะคะ A boy is pouring waters into the jar ใช่ไหม เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเทน้ำลงไปในเหยือกใช่หรือเปล่านะคะคิดตามนะ ดูรูปภาพนะคะว่าสอดคล้องหรือเปล่ากับคำตอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู <coughs> ข้อที่ตอนนี้ยังอยู่ที่สไลด์ข้อที่ 3 อยู่นะคะ pouring ก็คือการเทนะคะ โอเค เดี๋ยวต่อไปไปดูข้อที่ 4 A boy is putting rubbish in the bin. เด็กผู้ชายคนนี้นะคะกำลังวางขยะลงไปในถังขยะนั่นเองนะคะ โอเค จากที่เราทวนมานะคะ ทั้งหมด 4 choice 4 ตัวเลือกด้วยกัน นักเรียนคิดว่าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดคืออะไรเฉลยของเราก็คือ A boy is putting rubbish in the bin. ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับนักเรียนที่สามารถที่จะตอบคำถามนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างข้อสอบเนาะในชุดที่ 1 ก็ Thank you very much for your watching time นะคะ.